วิดโควิดบ่สนแหละเนาะบัดนี้ ยามนาก็แม่นเฮ็ดนา หว่านกล้าพี่น้องเอ้ย ไปใส่ ไปใส่
นี่ นี่ นี่
พุ้นไปใส่กระปุก
ว่ามีได้นี่
หึ เอาเลย ปิ้งปลานิล เออ เว้าแดง
ติบข้าวเอามาในที่ผัดไปช้อนกันอยู่
สบายดีเมิดสุคนเนาะ มาพบกันแล้วกับช่องสาวบ้านดงดอกไม้ เฮาสิตกกล้า มื้อนี้เฮาสิเอากล้า ฝนก็บ่ได้ตกดอก ตกกล้าก็บ่มีน้ำมีใน นี่เนาะ เฮาจูบเอาน้ำในอันฝายตกกล้า นี่ สายตัวอยู่ต่อไป ฮอดละดูกาลมันแล้วเด้บัดนี้ เฮ็ดไร่ใส่นาแล้วบัดนี้
เย็นสบาย เย็นสบายชาวนา เย็นสบาย เย็นสบายชาวนา
หาหลีกเข้าไถนา
นี่จะพามาเบิ่งบรรยากาศการไถนาเนาะ นี่สองอ้ายน้องเพิ่นไถนาสองคนเพิ่น อ้ายไถนา น้องขุดแจ
ไถนาตกกล้านี่หาก็ได้น้ำใส่นา โควิดโควิดบ่สนแหละเนาะบัดนี้ ยามนาก็แม่นเฮ็ดนา หว่านกล้าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้สามตาใหญ่เนาะ สี่ตายังสิดูดน้ำห้วยเข้ามาใส่ตาหนึ่งตาเทิง ตอนนี้กำลังโปมน้ำขึ้นมาแต่ห้วยเนาะ กินข้าวกินน้ำแล้วจั่งสิว่าเอาอีกตาหนึ่ง ตากล้าของใหญ่ แม่นหมดนี่ทั้งลุ่มนี่ อันนี้ก็ตากล้านี่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 ประมาณ 11 12 ตา หว่านกล้าแดด แดดแท้แดดว่ามื้อนี้ มันสิให้เบิ่ง เอา คันบ่เชื่อเบิ่งตะเว็นนี่ เออ เกย โพดว่าแดด เบิ่ง วิธีหว่านกล้าบ่แม่นว่าสิลงเหยียบกลางไฮ่หว่านเลยเด้นี่ เขาว่าเขาเหยียบตามแถวแคมๆ ไฮ่นา แล้วก็ใส่มือหว่านจากไปกว้างๆ ให้มันฮอดใจกลางเนาะ ແມ່ນໝົດນີ້ ໄຮ່ນານີ້ ຕັ້ງແຕ່ຄັນພາໃຫຍ່ລົງໄປພຸ້ນ ຄຸ້ງປາພຸ້ນ. ຂໍສຳພາດແດ່ຕິ ໄດ້ຫຍັງແດ່ນີ້? ໂອ້ຍ ໃຫ້ສຳພາດຊະ.
ເດ້ນີ້ຂະໜົມ.
ບໍ່ແມ່ນເຫັດຂາວເດ້ ບໍ່ແມ່ນເຫັດປວກຂາວເນາະດາ. ເຫັດປວກຫຍັງອັນນີ້ນະ?
ບໍ່ ໝ່ອງໃດ? ສະບາຍດີ.
ມັນຫຼົ່ນມາຫຼາຍຜູ້ໝາກໜຶ່ງ.
ມາເບິ່ງປ້າເກດແຍ່ໄຂ່ມົດແດງ. ເຈົ້າຊິກິນໝ້ຽງນະ? ເອົ້າ ຫົວສີໄຄເດ້ ໃນສວນປ້າຕີບກໍມີ.
ເ
ຮັດຫຍັງນະ ພາໄປນັ່ງສາຍຢາງ. ລຸງສີດາເພິ່ນ ເອົ້າ. ໃສ່ ພໍແລ້ວ.
ເກັບມາແດ່ນີ້ ເກັບມາແດ່ນີ້ ເພື່ອດຽວນີ້ໝາກມົດແດງນະ ແມ່ມົດແດງນີ້.
ເອົາເມີຍ
ເກັບໄປ. ໂອ້ຍ ເດ້ໆ ນີ້ອອກເດີ ມີໄປເບິ່ງດູ ອຸ້ຍ ປານະ
ເດີພີ່ນ້ອງນີ້ ນີ້ ມາເບິ່ງມົດແດງນີ້ ຖ່າຍມົດແດງ ຖ່າຍມົດແດງ.
ຫຼາຍໆເນາະພີ່ນ້ອງ.
ເຮົາຊິຄົນເອົາແມ່ເປ້ງມັນອອກເນາະ ແມ່ມົດແດງ. ໄດ້ສອງໄຮ່ນະ ນານະ ຄັນສາມໄຮ່ກໍແບບ
ນ້ຳຫ້ວຍເດ້.
ປາດຸກ ປາດຸກ ໄດ້ລະປາດຸກ ງົມໃນໜອງ. ເອົາໃນໜອງນີ້ແຫຼະ ວ່າຊິວ່າງົມກໍບໍ່ວ່າເດ້ນີ້ ເພາະວ່ານ້ຳມັນບົກໝົດແຫຼະ. ເອົາມີຫຳ ເອົາຂຶ້ນມາໃສ່ນີ້ ໃສ່ປານະ ບໍ່ເຫັນຊິຫຼາຍ. ໂອ້ ບໍ່ມີດອກ. ໃຜຫົວໜ້າ? ວ້າຍ ແກ້ໂສ້ຕິ.
ເຮົາມີເຄື່ອງ
ບໍ່ຢ້ານເປື້ອນຕິສະເຄື່ອງນະ.
ປານີ້ນະ
ຫອຍນີ້ດາ ເອົາ
ເຮົາຢຽບຕາມຫົວສາ
ເດ້ນີ້ ນີ້ ປາດໂທ້ ບໍ່ຢາກລ້າງໂທລະສັບ.
ປາຊິວ.
หายใจเข้าหู มีอย่าไปกวนตินั่นน่ะ อ๋อ ที่โทมี ฮอดอยู่มี ส่ำอยู่แขนน่ะ บ่หำ โอ้ ส่ำแขนมาอีหลี ไป เอาไปใส่ ไปใส่
เอานี่ นี่ นี่
พุ้นไปใส่กระปุก
ว่ามีได้นี่
หึ พอแล้ว พอแล้ว เต็ม
มาถ่ายกูได้
ถ่ายยัง มาจับติ นี่สิ ปลาใหญ่ เปื้อนหมดเสื้อผ้านะ เอาคือ เอาลง เก็บลง อ๋อ แดงๆ นี่ นี่ ตัวนี้ ตัวนี้ใหญ่แดง นี่ สองโตได้ตัวใหญ่นะ โอ้ย ตากระบะมัน มีอย่าถือเอื้อเด้อหำ ไปนี่ นี่ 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 สองโตนี่ นี่ตัวใหญ่นี่ นี่ตัวใหญ่ เอาก็บ่เป็น เอาแดงโยนมาพี่
ปูอ่อนได้นะ
ปูอ่อนเลย ปูมันพวมออกขาบใหม่ๆ พอแล้ว พอแล้ว เบิ่งแน่นี่
ท่านผู้เบิ่งนะครับ เบิ่งเอาเลย
เออ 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 ปล่อยไป เอา เอา สู กูเหยียบ กูเหยียบหัวปลาค่อสู โอ้ย ไปล้างใส่บัดนี้เฮ้ย
คนมีบุญเท่านั้นแหละที่จะเห็นปลาค่อ
อู้ แม่นบ่มี บ่แม่นว่ามีบุญ
คุณพ่อแม่
นั่นน่ะแม่แดง
อ่างปลา
อู้ มา มาจับดู สุกแล้ว ต้มส้มปลานะสุกี้ ปลาเค็ง อยู่ไฮ่อยู่นาเฮาเนาะ กับเซียงหมี่ เซียงหมี่ เซียงแดงเนาะ เซียงแดง บักเซียงแดง เว้ย บักเซียงแดง บักเซียงแดงยกโป้มี ต้มปลาค่อใหญ่เนาะ ยาฮู ใหญ่แท้ใหญ่ว่า จะพันบ่หัวมันเถอะกิ
พันละว่า
ป๊าดโธ่ มะขาม ใส่ไข่มดแดง
เบิ่งซะก่อน
มันอยู่สมหาหยังวะ เจ้าสิใส่เป็นหน่วย มาติ
ไข่เดียว
เป็นผู้เว้า
เออ เว้าแดง
ติบเข่าเอามาในที่ผัดไปจอดกันอยู่ อย่าไป
ต้มปลาค่อ
ปลาค่อใหญ่
อย่าไปหาเอื้อยดา
เพื่อนผักโสคำ
มีแต่น้ำ เอามา บ่วงโขกกันแล้วนี่ นี่ก็ถือเดี๋ยวก่อน มานะแม่บอกกี้
เอาคัดแต่
โอ้ย บ่วง
แดงเอาติบเข่ามาได้ไหม
เอาไป
นี่ เบิ่งกล้องหน่อยสิ คือเบิ่งเด็ด
ให้หากัน
แซ่บบ่ แซ่บบ่ ปลากี้เทศ
อร่อย
ต้มปลาค่อใหญ่ใส่หม้อ
เออ เข้าใหม่
มันท่วมได้ที่